สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบีมอีกแล้วนะคะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ ครูบีมจะมาสอนในหน่วยที่ 8 ค่ะ เรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่ครูบีมจะสอนนะคะ ครูบีมมีคำคล้องจองเกี่ยวกับเรื่องดินหินทราย ชื่อคำคล้องจองคือดินหินทราย เด็กๆก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้ครูบีมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร งั้นเราไปท่องคำคล้องจองดินหินทรายกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ ครูบีมจะท่องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบ แล้วเด็กๆก็ท่องตามครูบีมในรอบที่2นะคะ โอเคไหมคะเด็กๆ โอเคใช่ไหมคะ งั้นเราไปท่องคำคล้องจองกันเลยดีกว่าค่ะ คำคล้องจองดินหินทราย ดินหินทรายใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้านบ้านเรือนอาศัย ทำถนน โรงเรียน วัดทั่วไทย ทำของใช้ ปลูกต้นไม้ได้ดีเอ่ย มาค่ะเด็กๆ งั้นเรามาท่องกันอีกหนึ่งรอบ รอบนี้เด็กๆ ท่องไปพร้อมกับครูบีมเลยนะคะ ดินหินทราย ใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้านบ้านเรือนอาศัย ทำถนน โรงเรียน วัดทั่วไทย ทำของใช้ ปลูกต้นไม้ได้ดีเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆ ครูบีมจะมาสอนเรื่องดินหินทรายค่ะ วันนี้นะคะครูบีมได้นำดินหินและทรายมาให้เด็กๆได้สังเกตกันค่ะว่าดินหินทรายมีลักษณะเป็นอย่างไร มีรูปร่าง สีขนาดเป็นอย่างไรค่ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าดินหินทรายเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ ดินเป็นสีอะไรคะเด็กๆ สีดำ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆคิดว่าดินเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ ร่วนๆใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าทรายที่เด็กๆเห็นนะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ เด็กๆลองมองแล้วสังเกตดูสิคะ ลักษณะเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ มีสีเป็นสีอะไรคะ สีน้ำตาลอ่อนหรือออกครีมครีมเนื้อเนื้อ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตเห็นสิคะว่า มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ มีรูปร่างรูปทรงหลากหลายที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีบางก้อนนะคะ ก็มีสีที่หลากหลายสี บางก้อนก็มีสีเดียว เก่งมากค่ะเด็กๆ ดินนะคะ มีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มค่ะ เนื้อของดินจะเป็นเนื้อที่ละเอียด สามารถอุ้มน้ำได้ดี เหมาะแก่การนำไปปลูกต้นไม้ค่ะ ทรายจะมีสีน้ำตาลหรือว่าสีเนื้อค่ะ ลักษณะของเนื้อทรายจะเป็นเม็ดเล็กๆ หยาบกว่าดินค่ะ ทรายยังเป็นวัสดุหลักที่ใช้ในงานก่อสร้าง และหินนะคะ มีรูปร่างเป็นก้อนค่ะ รูปร่างรูปทรง สีขนาดของหินจะแตกต่างกันไปค่ะ ถ้าบริเวณรอบบ้านของเด็กๆนะคะ มีดิน หิน ทราย เด็กๆก็สามารถไปลองสังเกตดูนะคะ ลองสังเกต ลองสัมผัสดูสิคะว่า ดินมีลักษณะเป็นอย่างไร ร่วนไหม หรือว่ามีเนื้อที่ละเอียดหรือเปล่านะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็ลองสัมผัสทรายสิคะว่าเป็นเม็ดๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็ลองมาสังเกตดินนะคะว่ามีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ถ้าเด็กๆได้ลองสัมผัสดินหินทรายแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมนำมาบอกครูบีมด้วยนะคะว่าดินหินทรายที่เด็กๆได้สัมผัสไปมีลักษณะเป็นอย่างไร หรือรูปร่างรูปทรง สีของดินหินทรายที่เด็กได้ลองไปสัมผัสมาเนี่ยค่ะ เป็นอย่างไรอย่าลืมเก็บมาบอกครูบีมด้วยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ ครูบีมก็ได้นำกิจกรรมมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมแยกประเภทดินหินทรายค่ะ วิธีการเล่นนะคะเด็กๆ ครูบีมจะนำภาพ การทำกิจกรรมต่างๆ หรือสิ่งของต่างๆ มาให้เด็กๆได้ดูค่ะว่าในภาพนี้ควรใช้หินดินหรือทรายในการทำค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ง่ายมากใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากเล่นแล้วเราไปเล่นกันดีกว่าค่ะ รูปแรกนะคะเด็กๆ ในภาพเขากำลังปลูกต้นไม้กันค่ะ เด็กๆคิดว่า ต้องใช้อะไรในการปลูกต้นไม้คะ เอ๊ะ ครูมิวได้บอกไปในตอนต้นหรือยังนะ คืออะไรคะ ดินใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เราก็เอาไปใส่ในช่องประเภทดินเลยนะคะ รูปต่อไปค่ะ เด็กๆคิดว่ารูปนี้ทำมาจากอะไรคะ เอ๊ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะว่าที่บ้านของเด็กๆมีหรือเปล่า นั่นก็คืออะไรคะ ครกหิน ทำมาจากหินค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เราก็ไปใส่ในช่องหินค่ะ รูปต่อไปนะคะ เอ๊ะ เด็กๆก็คงเคยเล่นกันใช่ไหมคะ เวลาไปทะเล นั่นก็คือการก่อปราสาททราย ก็ต้องทำมาจากอะไรคะเด็กๆ ทรายนั่นเองค่ะ เอาไปใส่ช่องทรายเลยค่ะ รูปต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ทางเดิน เอ๊ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าทางเดินในรูปนี้ทำมาจากอะไรคะเด็กๆ หินใช่ไหมคะ เรานำไปใส่ช่องหินกันเลยค่ะ รูปสุดท้ายที่ครูบีมนำมานะคะ นั่นก็คือรูปนี้ค่ะ เอ๊ะ เป็นเครื่องปั้น เด็กๆคิดว่าทำมาจากอะไรคะ เอ๊ะ ทำมาจากอะไรนะคะ ดินใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เรานำไปใส่ช่องดินเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่ครูบีมนำมาวันนี้สนุกไหมคะ สนุกกันใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูบีมก็ได้สอนเรื่องดินหินทราย ดินเนื้อของดินเป็นยังไงคะเด็กๆ ละเอียดใช่ไหมคะ ทรายล่ะคะเด็กๆ เป็นยังไงคะ เป็นเม็ดใช่ไหมคะ เป็นเม็ดละเอียดนะคะ ละเอียดแต่ว่าละเอียดน้อยกว่าดินใช่ไหมคะ แล้วหินล่ะคะเด็กๆ มีลักษณะเป็นอย่างไร เป็นก้อน เก่งมากค่ะ และมีอะไรอีกคะ รูปร่างแตกต่างกัน สีแตกต่างกัน เก่งมากค่ะเด็กๆ ดินหินทรายมีประโยชน์มากเลยนะคะ เด็กๆ สามารถนำไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะ วันนี้ครูบีมให้เด็กๆไปทำอะไรคะ สังเกตรอบๆบ้านของตัวเองใช่ไหมคะว่ามีดินหินทรายหรือเปล่า ถ้ามีดินหินทรายเด็กๆลองสังเกตนะคะว่าดินหินทรายมีลักษณะเป็นอย่างไร ลองเอามือไปหยิบสัมผัสดูสิคะว่าเนื้อสัมผัสของดินหินทรายเป็นอย่างไรคะเด็กๆ เด็กๆก็ลองสัมผัสสังเกตดูรูปร่างรูปทรงของดินหินทรายนะคะ แล้วอย่าลืมนำมาบอกครูบีมด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะเด็กๆ กิจกรรมที่ครูบีมนำมาวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ไว้โอกาสหน้าครูบีมจะนำกิจกรรมสนุกๆ หรือจะมาสอนเรื่องอะไรอีกเด็กๆก็ติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ครูบีมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ